ยุคสมัยนี้คงจะไม่ค่อยมีใครใช้เตาถ่านหุงหาอาหารกันแล้วนะครับคุณผู้ชมหรือว่าถ้าจะมีก็คงจะเป็นครัวในต่างจังหวัดที่บรรดาผู้เฒ่าผู้แก่เขายังนิยมใช้กันอยู่แต่ว่าถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่ๆคุณผู้ชมแทบไม่มีโอกาสจะได้ใช้แต่ว่ายังมีโอกาสได้ชมแทนนะครับเพราะว่าที่พิพิธภัณฑ์เตาถ่านแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับการผลิตถ่านไม้โกงกางจังหวัดตรังเขาจำลองวิถีชีวิตคนเผาถ่านต้องใช้ทั้งความอดทนสูงนะครับให้เด็กๆแล้วก็นักท่องเที่ยวไปเข้าชม พิพิธภัณฑ์เตาถ่านนี่อยู่ที่หมู่ 11 ตำบลสุโซะที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับเจ้าของที่ดินเขายกที่ดินเนื้อที่ประมาณ1ไร่เศษให้อบจ.ตรังทำเป็นพิพิธภัณฑ์เตาถ่านมีคณะนักเรียนจากพื้นที่ตำบลอ่าวตงอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังพร้อมกับคณะครูประมาณ200 คนมาทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับการเผาถ่านจากไม้โกงกางในอดีตนะครับเพราะว่าพื้นที่นี้เป็นสถานที่จริงนะครับที่ในอดีตเคยมีการเผาถ่านด้วยไม้โกงกางและปัจจุบันเหลือเตาเผาเพียง1เตาครับ ที่นี่เขาประกอบไปด้วยอาคาร1หลังเอาไว้ฉายพวกวีดิทัศน์แนะนำสถานที่มีบ้านเรือนทรงไทยยกพื้นสูงนะครับมีใต้ถุนบ้านด้านบนก็เป็นที่ทำงานของเฒ่าแก่คนจีนเจ้าของธุรกิจเตาถ่านส่วนด้านข้างที่เคยเป็นท่าเรือเก่าอยู่ติดกับลำคลองก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าชายเลนนะครับมีไม้โกงกางที่หาได้ง่าย ลำคลองเส้นนี้คุณผู้ชมเป็นเส้นทางที่คนงานเตาเผาถ่านจะต้องใช้เรือเนี่ยผ่านไปผ่านมาเพื่อออกไปตัดไม้โกงกางแล้วก็เอามาที่เตาเผาถ่านนะครับ ต้องบอกว่าในอดีตเนี่ยการเผาถ่านทำเตาเผาแบบนี้คุณผู้ชมเป็นเรื่องที่ถูกต้องตามกฎหมายครับเพราะว่ามีสัมปทานป่าไม้โกงกางให้นำมาเผาถ่านได้ตลาดสำคัญของถ่านไม้โกงกางจากตรังนะครับแล้วก็พื้นที่ที่เป็นติดชายทะเลแบบนี้มีการเผาถ่านไม้โกงกางก็คือตลาดปีนังประเทศมาเลเซีย จึงมีบรรดาคนจีนที่เดินทางมาปั้นเตาเผาถ่านเป็นอาชีพแล้วก็ส่งออกกันจำนวนมากครับแต่ต่อมานะครับพบว่าไม้โกงกางที่เป็นป่าชายเลนของไทยแล้วก็เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำกุ้งหอยปูปลาต่างๆถูกตัดกันไปเยอะนะครับจนป่าเสื่อมโทรมครม.จึงมีมติให้ยกเลิกการสัมปทานป่าไม้โกงกางตั้งแต่ปี 2539 เป็นต้นมา
นะคะให้เด็กได้ศึกษาเรียนรู้ว่ากระบวนการผลิตถ่านไม้โกงกางมีความสำคัญแค่ไหนและจะต้องใช้ความอุตสาหะอย่างไรถึงจะได้ไม้ถ่านมาใช้งานนะคะ เพราะกระบวนการนี้ถือให้เห็นว่าการทำถ่านหนึ่งครั้งเราต้องแลกกับระยะเวลานะคะ เกือบ1 เดือนถึงจะได้ไม้ถ่านกลับออกมา โดยการอบไม้ถ่านให้แห้งเพื่อเหลือเฉพาะ แท่นถ่านจริง ๆนะคะ ต้องระเหยความชื้นออกให้หมด ตรงนี้เราจะ ทำให้เห็นว่าเด็กๆทุกคนต้องมีความอดทนในการดำรงชีวิตนะคะ เพราะคนในอดีตเขาไม่มีความรู้แต่เขาสามารถผลิตสินค้าจากวัตถุดิบจากธรรมชาติ เพื่อส่งขายเป็นสินค้าออกต่างประเทศได้นะคะ
สมัยก่อนถนนหนทางเรายังไม่มีใช่ไหม ก็ส่งไปขายปีนัง สมัยนั้นก็ เฒ่าแก่ก็ไปติดต่อบริษัทอะไรบริษัทจะนับวอเตอร์สมัยนั้นที่ปีนัง เขาส่งเรือใบสามหลักนี่แหละมาเรือใบเขาเรียกว่าเรือใบสมัยก่อนมาบรรทุกถ่าน จากเตาถ่านไปปีนัง
หากใครสนใจอยากมาเรียนรู้แหล่งประวัติศาสตร์ท้องถิ่น แล้วก็ยังสามารถชมทิวทัศน์ด้วยการพายเรือคายักท่องเที่ยวป่าชุมชนชมป่าชายเลนได้ด้วยนะครับ สนใจติดต่อท่องเที่ยวที่ 0942417708 นะครับ คุณตาสหัสที่ให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้อายุ 78 ปีนะครับคุณผู้ชมและเป็นคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ เพราะว่าคนที่อยู่ในพื้นที่อดีตประวัติศาสตร์ตรงนี้เสียชีวิตไปกันหมดแล้ว จึงมาบอกเล่าเรื่องราวนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยพากันพายเรือเพื่อออกไปตัดไม้โกงกางระยะทางไกลตั้ง 4-5 กิโลเมตรนะครับ แต่รายได้ดีมากครับคุณตาบอกว่าถ้าเทียบเงินกับยุคปัจจุบันก็คือมีรายได้ต่อเดือนเนี่ยหลักหมื่นบาททีเดียวครับ